เลททองคำฝังเพชรแท้ สำหรับท่านไหนที่เพิ่มความเป็น business look นะคะ ซ้อขอแนะนำงานสไตล์นี้เลยค่ะ เลททองคำที่ฝังเพชรแท้ในสไตล์แบบโมเดิร์นค่ะ ลูกค้าท่านนี้มีโจทย์และมีภาพอ้างอิงมาให้ซอนะคะ ว่าอยากจะขึ้นงานที่ได้สายเลทที่ได้หน้ากว้างตามที่ลูกค้าต้องการ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองเซนหรือว่าเซนกว่าๆค่ะที่อยากจะได้เป็นงานแบบฝังเพชรแท้เพื่อใส่ในวันสบายๆเป็นแบบ business look ซึ่งตัวนาฬิกานะคะที่เป็นสายแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นงานดีไซน์ที่ลูกค้าให้ภาพมาแบบเลือนลางมาก แต่ซอก็จับได้ว่าก็จะเป็นลายที่ทำให้ได้ใกล้เคียงในลักษณะแบบประมาณนี้ค่ะ โดยลักษณะการฝังเพชรนั้นจะเป็นการฝังเพชรแบบสอดโดยใช้เพชรอยู่ที่น้ำเก้าสิบแปดค่ะ ซึ่งลูกค้าท่านนี้นะคะมาจัดเป็นเส้นที่สองแล้วสำหรับปีนี้ ปีที่แล้วหนึ่งเส้นแล้วก็ปีนี้อีกหนึ่งเส้นค่ะ ถือว่าวิบวับระยิบระยับตามากๆ อีกจุดหนึ่งไฮไลท์ที่ซออยากจะแนะนำก็คือการทำในลักษณะที่เป็นตัวล็อกที่สามารถเกี่ยวได้ถึงสองระดับค่ะสำหรับใครที่อยากจะสั่งทำนะคะ งานลักษณะที่เป็นเลสฝังเพชรแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งทำกับซอได้ทั้งในสไตล์คุณผู้ชาย และคุณผู้หญิง ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ และสามารถออมงานเลี่ยมสั่งทำแบบนี้ได้นานถึงสิบเดือนด้วยค่ะ แบบไม่มีดอกเบี้ย ขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้มากๆค่ะ ที่ให้เกียรติไว้วางใจมาใช้บริการงานเลี่ยมในสไตล์แบบจิวเวลรี่กับซอค่ะ